โคตรโหด พิกัด 145G ครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ วันนี้มาทำอะไร
ไล่รถครับ พิกัด 145G
รถเดิมแค่นอก มา remap
remap ฟรีนะครับ
remap ฟรีครับ
ครับ
ตามหาเท่าไหร่ครับ
145G ครับ
ยีดคุกเดิมแค่นอก
ครับปลายท่อมือเยดเค
remap เสร็จแล้ว สตาร์ทไหมห้อง
สตาร์ทเลยเจ้ามันจบ
ปิดกุญแจก่อนปิดกุญแจก่อน เดี๋ยวไม่ให้สตาร์ทวันนี้
สตาร์ทครับ
ไป test เลยครับไป test เลย
เจ้ารอเท่าไหร่
ตอบคำเก่า
เจ้าเพิ่มมั่นกันวะ
เพิ่ม บ่เพิ่มกูรี่อย่างมึงว่ากูรี่อย่างมัน
เดี๋ยวเราอันเลี่ยนให้หอบเร็วขึ้นคือ
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับผม
ใส่ Super Connect ครับ
connect เลยนะครับ
Connect ครับ
ใส่ทำไมครับผม
ใส่ดูค่าน้ำมันครับ
โอเคครับ จะไปหมอบใช่ไหมเอามึงเขาไปยังเนี่ยนั่น ค่านี่เขาเอา Excel สิมึงเห็นงานสิ
ว่าไฟหนังโป๊ย
ผมมีเหรอ
สวัสดีตอนบ่าย
เมากูอยู่เซ่วะ
ซิงมาร์ค ซื้อมาบ่ายนี่
บริสุทธิ์เลยฟรี จะไปลองค่าน้ำมันใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้จัดไปบันทึกหน้าจอด้วย ตัดเบิ่งก่อน เบิ่งว่ามันขึ้นวะตัด
อะไรครับเนี่ยใต้เบาะทำไมเถื่อนยังครับพี่
เบิ่งก่อน
เงินมีดิ
ไม่อดใบเลื่อยอ่ะเอาเลย
งานผม
ไม่ขึ้นนะครับ
เดี๋ยวรอก่อน รุดขึ้นแล้ว เบิ่งอ่ะ ขอขึ้น ขอคันเร่งขึ้น เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่รู้
ทำไมไม่ตอบ
ตัดไป3 ทุ่ม
บางบางโคตรบางเลย18 19 17 18 19
ปกติมันอยู่เท่าไหร่
ไม่รู้เยอะ
เราจะลงมันขึ้นเนินมา เห็นไหม
แบบเดียว เออ
มันเลยอืด อยู่
กล้องลับ
ร้อนแล้ว
ข้างคนโดน